ส่องบ้านบอล ภราดรเลิกนางงามจักรวาลสร้างครอบครัวใหม่ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักกีฬาในตำนานขวัญใจคนไทยที่ใครหลายคนชื่นชอบนั่นคือบอล ภราดร ศรีชาพันธ์ปัจจุบันอายุ 43 ปี เกิดเมื่อวันที่ 14 มิถุนายน พ.ศ. 2522 ฉายาซุปเปอร์บอล เป็นนักเทนนิสชาวไทยและเป็นอดีตนักเทนนิสชายชาวเอเชียที่มีอันดับสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ โดยอันดับ 9 ของโลกในปี 2546 ทางด้านชีวิตรักบอล ภราดรสมรสกับนาตาลีเกโบวาวันที่ 24 เมษายน พ.ศ. 2550 และมีงานแต่งงานเมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน พ.ศ. 2550 ต่อมาได้หย่ากันจากนั้นบอล ภราดรได้สมรสอีกครั้งกับหญิงสาวนอกวงการ และมีบุตรสาวด้วยกัน1คน โดยไม่ได้จัดงานแต่ง ซึ่งบอลบอกว่าความรักครั้งที่ผ่านมาถือเป็นบทเรียนของการใช้ชีวิตคู่ทำให้การใช้ชีวิตคู่ 6 ปีกับภรรยาคนปัจจุบันป๊อปจึงไม่ได้จัดงานแต่งงานอย่างเป็นทางการ แต่มีการจดทะเบียนสมรสและมีทายาทด้วยกันเท่านั้น เพราะส่วนตัวคิดว่าการจัดงานแต่งไม่ใช่ประเด็นหลักของการใช้ชีวิตคู่ยืนยันไม่ได้เข็ดกับงานแต่งงาน แต่ในอนาคตจะจัดงานแต่งงานเนื่องจากเคยสัญญากับภรรยาป๊อปไว้ ทั้งนี้ในวันนี้เราจะพาทุกคนมาชมบ้านของบอล ภราดรที่อาศัยอยู่กับครอบครัว โดยบ้านหลังใหญ่ของบอล ภราดร ศรีชาพันธ์ อดีตนักเทนนิสชื่อดังชาวไทยที่เคยไปสร้างชื่อเสียงระดับโลกด้วยการขึ้นไปเป็นมืออันดับที่ 9 ของโลกเมื่อปี 2003 ซึ่งบ้านหลังนี้ตั้งอยู่บนเนินเขาย่อมๆมีสวนและต้นไม้หลากหลายชนิด พร้อมตกแต่งบ้านในสไตล์โมเดิร์น บริเวณสระว่ายน้ำเป็นมุมที่หนุ่มบอลใช้เวลาอยู่เป็นประจำสำหรับประวัติส่วนตัวบอล ภราดรเกิดที่จังหวัดขอนแก่น เติบโตที่กรุงเทพมหานครเป็นบุตรชายคนสุดท้องในจำนวน 3 คนของชนะชัยและอุบลศรีชาพันธ์ มีพี่ชาย2คนคือธนากรและนราธรจบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายที่โรงเรียนอรรถวิทย์พาณิชยการเขตบางนาสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหงเขาเริ่มเล่นเทนนิสครั้งแรกตั้งแต่อายุ 4 ปี ทั้งนี้บอลเคยให้สัมภาษณ์ที่ตนเองได้ไต่ขึ้นระดับโลกว่าตอนนั้นยากมากครับ คนเอเชียก้าวไปถึงท็อป 10 ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆ ไม่เคยคิดมาก่อนว่าตัวเองจะไปถึงอันดับ 9 ของโลกได้ แต่มันก็มีหลายๆอย่างที่ทำให้เราก้าวไปถึงได้ ความอดทน ความมีวินัย ความต้องการที่อยากจะเป็นมืออาชีพ เราดีใจมากๆ แต่เมื่ออายุขึ้นเลข 3 จึงตัดสินใจเลิกเป็นนักเทนนิสอาชีพ เพราะที่ผ่านมารักษาอาการบาดเจ็บข้อมือตลอด แต่ไม่สามารถกลับมาเล่นเหมือนเดิม 100% อีกทั้งสไตล์การเล่นของภราดรจะเป็นลักษณะอัดหนักและตีหนัก ถ้าไม่สามารถเล่นสไตล์ของตนเองได้จึงไม่ขอเล่นดีกว่า ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ